สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะ วันนี้อยู่กับน้องซีมานะคะ พบเจอกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงเช้าๆแบบนี้กับเรื่องราวข่าวสารการเมือง แล้วก็แน่นอนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องสุขภาพมาด้วยนะคะ โดยคุณหมอน้ำฝนนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวท่านก็จะตามมานะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะมาพูดถึงประเด็นทางด้านของการเมืองนะคะ คุณผู้ชมเราก็มีหลายประเด็นเลยที่อยากจะมาพูดคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณผู้ชมร่วมกันนะคะ หลักๆเลยนะคุณผู้ชมก็ต้องมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของดินฟ้าอากาศกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายพื้นที่นะคะที่มีฝนตกลงมา รวมไปถึงสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะมีความปั่นป่วนไม่แพ้กันกับสภาพดินฟ้าอากาศหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าการเมืองในปัจจุบันนี้นะคะโอ้โห ก็มีคดีต่างๆเนี่ยดำเนินการ ตามมาหลายหลายคดีเลยติดๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณทักษิณนะคะที่มีวันที่ 2 1 2 3 ที่ผ่านมาวันที่ 15 ที่ผ่านมานะคะก็มีการไป ฟังการให้ปากคำหรือว่าในส่วนของการดำเนินคดีเกี่ยวกับมาตรา 112 นะคะคุณผู้ชมหรือว่าคดีอื่นๆเองก็ตามเนี่ยนะคะต้องบอกว่าโอ้โหเขามีการพิจารณามีการรับฟังความคิดเห็นกันแบบว่าเข้มมากๆเลยไม่เปิดให้สื่อเนี่ยเข้าไปทำข่าวแล้วก็แม้กระทั่งเสียงสัมภาษณ์เนี่ยนะคะก็แทบจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะเรียกว่าเหมือนตัดทุกอย่างออกไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้การพิจารณานั้นดำเนินไปให้เงียบแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากที่สุดนั่นเองค่ะรวมทั้งกรณีของ สว <coughs> เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีทั้งอันที่รับคำร้องแล้วก็อันที่ไม่ได้รับคำร้องนะคะแล้วก็คดีที่เกิดขึ้นใหม่ที่กำลังดำเนินการแล้วก็ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่นะคะก็คือเกี่ยวกับเขากระโดงนั่นเองค่ะที่ทางด้านของคุณอ้วนภูมิธรรมนะก็สั่งให้ทางอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยออกมาชี้แจงภายใน7วันตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมก็ต้องมารอดูกันว่านับจากวันที่ตัวท่านเซ็นเอกสารเนี่ยเอกสารนั้นไปถึงอธิบดีเนี่ยวันไหนแล้วก็นับไปอีก7วันหรือเปล่าอันนี้เราก็จะได้มีการติดตามขยายผลกันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะก่อนที่เราจะไปพูดเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณหมอน้ำฝนเนี่ยก็จะมา พูดเกี่ยวกับข่าวการเมืองให้กับคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมฟังแต่ก่อนนั้นเลยนะคะซีมาก็อยากจะพาทุกท่านมาติดตามในส่วนของข่าวสารที่เกี่ยวกับสุขภาพกันสักเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นอะไรที่ดูเหมือน ไกลตัวแต่จริงๆก็ใกล้ตัวนะคะแล้วก็ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราจะมีการออกมาเตือนอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเห็ดกินนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้บางคนเนี่ยไปเจอกับเห็ดพิษแล้วก็ส่งผลทำให้มีผลเสียกับสุขภาพตามมาบางคนอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีนะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้ค่ะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของเห็ดพิษเพียงอย่างเดียวนะคะเราจะมาพูดถึงเอ๊ะถ้าเราจะกินเห็ดกันเนี่ยใครบ้างที่ห้ามกินเห็ดเพราะว่าเสี่ยงอันตรายกับร่างกายโดยไม่รู้ตัวนะคะซึ่ง ต้องบอกว่าเห็ดนั้นนับเป็นอาหารที่หลายคนนิยมบริโภคกันนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากอย่างที่ซีมาเคยบอกไปมีตัวช่วยในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันอย่างตัวโพลีแซคคาไรด์คือเห็ดหลายชนิดเลยเนี่ยมันก็จะมีตัวโพลีแซคคาไรด์ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเห็ดที่เราจะได้รับโพลีแซคคาไรด์มากที่สุดก็คือตัวเห็ดหลินจือนะคะหรือว่าในส่วนของราชาของเห็ดนั่นเองแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นเห็ดธรรมดาเห็ดบ้านๆทั่วไปเนี่ยเพียงแค่เนี้ยมันก็มีตัวโพลีแซคคาไรด์อยู่แล้วเขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะฮะ ไม่รู้ว่าการกินเห็ดเนี่ยก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตแม้ว่าเห็ดจะมีประโยชน์มากมายในการที่จะช่วยเสริมสร้างเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลรวมทั้งอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆอีกมากมายนะคะวันนี้จะพามาดูกันนะคะว่าคนกลุ่มไหนที่เสี่ยงต่อการแพ้เห็ดกันบ้างกลุ่มเสี่ยงเขาบอกว่าแม้เห็ดส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ที่สูงมากๆแต่ว่าสำหรับบางคนการกินเห็ดก็อาจจะนำไปสู่อาการแพ้แล้วก็ผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ได้นะคะคุณผู้ชม สำหรับคนที่ควรระมัดระวังคือผู้ที่มีประวัติในการแพ้เห็ดค่ะนี่คือกลุ่มที่สำคัญที่สุดที่จะต้องระมัดระวัง เราอาจจะไม่ได้กิน เห็ดพิษเห็ดอันตรายกินแค่เห็ดปกติธรรมดาแต่ถ้าเราเป็นคนที่แพ้เห็ดนะคะ เราก็จะต้องระมัดระวังค่ะเช่นบางคนเนี่ยเคยแพ้หลังจากกินเห็ดกินไปแล้วมีผื่นขึ้นมีอาการคันปากบวมหายใจลำบากคลื่นไส้อาเจียนคนกลุ่มนี้ควรจะหลีกเลี่ยงเห็ดทุกชนิดเลย <coughs> เพราะว่าการแพ้เห็ดเนี่ยอาจรุนแรงถึงขั้นอันตรายต่อชีวิตได้ดังนั้นใครที่มีอาการแพ้เห็ดก็ควรจะปรึกษาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะไปทำการทดสอบแล้วก็ระบุออกมาว่าเราเนี่ยแพ้เห็ดชนิดไหนนะคะ
ถัดมาค่ะก็คือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเห็ดอาจจะเป็นอาหารที่ย่อยได้ยากนะคะเนื่องจากว่าในเห็ดนั้นมีไคตินตัวนี้เป็นสารประกอบที่พบได้ในผนังของเซลล์เห็ดถ้าหากเรามีภาวะลำไส้แปรปรวนมีโรคโครนหรือปัญหาที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอื่นๆการกินเห็ดเนี่ยอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้เช่นมีอาการท้องอืดปวดท้องหรือว่ามีอาการท้องเสียนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยโรคไตเห็ดบางชนิดเนี่ยจะมีปริมาณของโพแทสเซียมที่สูงนะคะซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่จำเป็นจะต้องจำกัดปริมาณของโพแทสเซียมในอาหารค่ะการบริโภคโพแทสเซียมที่มากเกินไปนั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคไตได้ควรจะปรึกษาแพทย์หรือว่านักโภชนาการเพื่อขอคำแนะนำที่เหมาะสมด้วย สำหรับสตรีที่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรนะคะ เรื่องนี้เขาบอกว่า มันไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนนะว่าเห็ดเนี่ยเป็นอันตรายต่อสตรีตั้งครรภ์แล้วก็ผู้ที่กำลังให้นมบุตรแต่เพื่อความปลอดภัยสูงสุดการจำกัดหรือว่าการหลีกเลี่ยงการกินเห็ดบางอย่างโดยเฉพาะเห็ดป่าที่เราไม่รู้จักหรือเห็ดที่ไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะเนื่องจากอาจจะมีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนหรือสารพิษที่เราไม่คาดคิดก็ได้ บางทีเรากินเห็ดไปเราต้องการที่จะขับพิษออกจากร่างกายเอากลายเป็นว่ารับพิษมาอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังอันนี้จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะสตรีตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรเท่านั้นทุกคนเลยถ้าเรารู้สึกว่าเห็ดเนี้ยมันเป็นเห็ดป่าที่เราไม่รู้จักหรือเป็นเห็ดที่ไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยควรระมัดระวังนะคะคุณผู้ชม ถัดมาผู้ที่ต้องระมัดระวังเรื่องการกินเห็ดคือผู้ที่กินยาบางชนิดเห็ดบางชนิดเนี่ยอาจจะมีปฏิกิริยากับยาบางชนิดได้อย่างเช่นเห็ด ที่ เรียกว่าเห็ดหลินจือนะคะเขาบอกว่า <coughs> บางอย่างบางตัวเนี่ยมันจะมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดถ้าเรากินเข้าไปควรจะขอคำแนะนำจากเภสัชหรือว่าคุณหมอก่อนการบริโภคเห็ดในปริมาณมากหรือว่าเห็ดสมุนไพรบางอย่างนะคะแล้วก็ สุดท้ายคือเด็กเล็กนะคะเขาบอกว่าระบบย่อยอาหารของเด็กเล็กๆเนี่ยยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่การให้เด็กกินเห็ดในปริมาณมากอาจจะทำให้เกิดปัญหาการย่อยอาหารได้และหากไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดชนิดใดก็ควรจะหลีกเลี่ยงให้น้องๆกินโดยเด็ดขาดนะคะทีนี้มาดูกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับข้อควรระวังเพิ่มเติมในการที่จะกินเห็ด นอกเหนือจากกลุ่มของผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งกล่าวไปข้างต้นนี้แล้วนะคะทุกคนก็ควรจะใส่ใจกับข้อควรระวังเพื่อป้องกันอันตรายจากการกินเห็ดด้วยอย่างเช่น ที่สิมาพูดไปในช่วงต้นเลยนะคะช่วงหน้าฝนก็จะมีเห็ดป่าเนี่ยขึ้นเยอะก็จะมีปัญหากินเห็ดแล้วก็เสียชีวิตกันค่อนข้างเยอะเขาบอกว่าห้ามเก็บเห็ดป่าห้ามเก็บเห็ดป่าที่เราไม่รู้จักมากินอันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยของการเกิดพิษจากเห็ดนะคะเห็ดป่าหลายชนิดจะมีรูปร่างที่คล้ายคลึงกันแต่บางชนิดก็มีพิษร้ายแรงถึงชีวิตดังนั้นหากไม่มั่นใจในชนิดของเห็ดห้ามเก็บแล้วก็ห้ามกินเด็ดขาดค่ะควรจะเลือกซื้อเห็ดจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะคะ บางคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชาวบ้านนะคะแล้วท่านก็ เก็บกันเป็นประจำทุกปีเก็บขายบ้างเก็บกินทำแบ่งเพื่อนบ้านแบ่งญาติพี่น้องทั้งที่กินกันเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ไปเจอแจ็คพอตมาบ้างก็ยังมีนะคะทั้งที่มั่นใจดังนั้นแล้วเนี่ยก็พยายามไม่เก็บอะไรแปลกๆมากินนะคะคุณผู้ชมถัดมาค่ะก็คือการปรุงเห็ดให้สุกนะคะ <coughs> แล้วก็ เขาบอกว่าเห็ดบางชนิดเนี่ยถ้าหากกินดิบอาจจะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้ก็ควรจะปรุงเห็ดให้สุกให้มันทั่วถึงก่อนแล้วก็ค่อยกินนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะก็คือเรื่องของการสังเกตอาการหลังจากที่กินเห็ดหากมีอาการผิดปกติใดๆหลังกินเห็ดอย่างเช่นมีอาการคลื่นไส้มีอาการอาเจียนท้องเสียปวดท้องหรือบางคนวิงเวียนศีรษะหรือว่ามีผื่นก็ควรจะรีบไปพบกับคุณหมอทันทีหากเป็นไปได้เนี่ยให้นำตัวอย่างของเห็ดที่เรากินไปให้คุณหมอดูด้วยเพื่อให้คุณหมอเขาวินิจฉัยนะคะการวินิจฉัยเนี่ยก็จะได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะการรู้ว่าใครบ้างที่ควรจะหลีกเลี่ยงการกินเห็ดรวมไปถึงข้อควรระวังในการกินเห็ดนั้นจะช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะกินข้าวได้อร่อยขึ้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรากินดังนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะว่าถ้าเราวันนี้ไม่มั่นใจว่าเห็ดที่เรากินเนี่ยเป็นเห็ดอะไรนะคะก็ขอให้เราอย่ากินนะคะระมัดระวังเอาไว้นะคะ เรื่องนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เรียกว่าเป็นในส่วนของ เรื่องสุขภาพนะคะทีนี้ถัดจากเรื่องของสุขภาพนะคะคุณผู้ชมสีมาก็จะพาคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมนะคะมาดูในส่วนของสภาพอากาศกันเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปนะคะฝนตก มีฝนชุกชุมเนี่ยเห็ดมันก็จะชุกชุมไปด้วยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของสุขภาพมันก็ต้องดูแลหลากหลายด้านเรื่องของการกินเนี่ยอย่างเห็ดก็กินให้ถูกกินให้ควรใครควรระมัดระวังใครไม่ควรกินใครกินได้นะคะทีนี้ก็มาสู่เรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิสภาพอากาศการป้องกันตนเองจากพวกฝนหรือว่าฝุ่นละอองต่างๆนะคะจะได้ดูแลสุขภาพกันอย่างครอบคลุมมาติดตามในส่วนของการรายงานสภาพอากาศกันสักนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมก็มีพื้นที่ขาวเหลืองแดงนะคะวันนี้เนี่ยโอ้ก็ เริ่มดีขึ้นนะเพราะว่าพื้นที่สีขาวเนี่ยมีเป็นปริมาณมากในขณะที่พื้นที่สีเหลืองตอนนี้จะกระจุกตัวอยู่ที่บริเวณภาคเหนือนะคะรวมไปถึงทาง ภาคตะวันออกภาคกลางบางส่วนแล้วก็ภาคใต้กับภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างโล่งเป็นพื้นที่สีขาวพื้นที่เสี่ยงภัยในระดับสีแดงวันนี้ไม่มีนะคะคุณผู้ชมสำหรับการพยากรณ์อากาศนะคะเป็นการรายงานสภาพอากาศประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 6 โมงเช้าวันนี้ถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะบอกว่าพื้นที่ภาคเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักในบางแห่งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และก็จังหวัดตากค่ะพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนจะตกที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี พื้นที่ภาคตะวันออกค่ะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักในบางแห่งที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีและจังหวัดตราดพื้นที่ภาคกลางนะคะฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งที่อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะ ภาคใต้วันนี้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่เท่ากันกับฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนตกที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่รวมไปถึงเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชคลื่นลมในทะเลจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะคะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมระมัดระวังตัวท่านใดที่ เดินทางเตรียมเช็คสภาพดินฟ้าอากาศเอาไว้นะคะเช็คเครื่องยนต์ให้ดีในการเดินทางท่านใดที่ประกอบกิจกรรมกิจการทางทะเลนะคะติดตามประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของทุกท่านนั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะกลับมาในช่วงหน้านะคะ เราจะพาทุกท่านมาติดตามข่าวสารร่วมกันนะคะเอ๊ะเห็นเขาบอกว่า คุณภูมิธรรมนะคะออกมาพูดถึงกรณีที่คุณอนุทินเซ็นเอกสารไม่ตรงกับระบบเอาละสิมีปัญหาแล้วเดี๋ยวกลับมาตามกันช่วงหน้าค่ะ